เจตนานั้นชื่อว่าศีลไหมที่ตั้งใจไว้ก่อน ชื่อว่าศีลหรือเปล่า บางท่านก็บอกว่าไม่ชื่อ บางท่านก็ชื่อ นะ ไม่ชื่อว่าศีลนะครับ คนนี้ยังไม่ชื่อว่าศีล เจตนานั้น คือความตั้งใจที่มีมาก่อนนั้นจะชื่อว่าศีลก็ต่อเมื่อ มีความงดเว้นได้จริงๆนะครับ หมายความว่าพอถึงคราวที่จะอาจจะประพฤติละเมิดศีลไม่ยอมประพฤติละเมิดนะครับ บางท่านนะแม้แต่ชีวิตก็ยอมสละ นะ คราวนั้นเจตนานั้น ถึงจะชื่อว่าศีล อธิบายไว้ในฎีกาอย่างนั้น ถ้าหากว่าคิดจะรักษาได้หรือไม่ได้ก็ตามพอเกิดความคิดจะรักษามีความตั้งใจจะรักษาแค่นี้ก็ชื่อว่ามีศีลแล้ว นะก็เป็นอันว่าคนไทยทั้งหมดมีศีลกันทั้งนั้น นะครับ เพราะว่าพอไปในพิธีกรรมที่มี ในงานการที่มีพิธีกรรมทางศาสนา นะก็ส่วนมากก็นิมนต์พระมาพระก็มอบศีลมาก็เห็นผมพนมมือ รับศีลนะครับกันทั้งนั้นนี่ครับ แค่นั้นเลยครับเรียกว่าผู้มีศีล นะถามว่าเจตนามีไม่มีนะก็ตั้งอกตั้งใจกัน บางทียังไม่ทันได้ข้ามวันเลยพอพระอาทิตย์ตกเท่านั้นนะก็ไปนั่งล้อมขวดกันเสียแล้ว นะครับศีลอะไรกัน นะครับตั้งใจก็ตั้งใจไปแต่ไม่จำเป็นว่าจะต้องทำได้ตามที่ตั้งใจเสมอนะครับ ต้องมีอันนี้อีกอันหนึ่งเกิดขึ้นคือวิรติ พอวิรติเกิดขึ้น นะ ห้ามเลยคราวนั้น ไม่ให้ฆ่าไม่ให้ลักขโมยเป็นต้น วิรตินั้นเป็นศีลแน่ๆ นะ เฉพาะคราวนั้นเจตนานั้นถึงจะเป็นศีล เจตนาเนี่ยหาความเป็นศีลที่แน่นอนไม่ได้ นะครับเจตนาจะเป็นศีลก็ต่อเมื่อไปเกิดร่วมกับวิรติ นะครับ ในคราวที่งดเว้นจริงๆในคราวนั้นก็ความตั้งใจก็ยังเป็นไปอยู่ว่าเราจะไม่ทำอย่างนี้ นะและในคราวนั้นแหละงดเว้นไม่ทำอย่างนั้นได้เขาเรียกว่าเกิดร่วมกันทั้งเจตนาทั้งวิรติ นะฮะ <coughs> นะ สังวรก็มีนะครับในเวลานั้นเพราะถ้าหากว่างดเว้นได้ไม่ทำกรรมชั่วอย่างนั้น ก็อย่างน้อยก็ได้แล้วปาติโมกขสังวร นะครับ สำรวมพระปาติโมกข์ นะ เพราะว่าความงดเว้นจากกายทุจริตวจีทุจริตอะไรทั้งหลายเนี่ยนะเป็นส่วนหนึ่งของปาติโมกขสังวรศีล นะครับ เวลานั้น จิตตุบาทนั้นนะ เป็นกุศลจิตตุบาทมีส่วนในอันที่จะห้ามความเป็นไปของ ความทุศีล นะจึงนับสมทบกันมาอีกว่าเป็นศีลอย่างหนึ่ง เนี่ยถึงได้บอกว่าเกิดร่วมกันได้นะครับ แต่ว่าลักษณะของธรรมะแตกต่างกัน ท่านจึงมาระบุว่านี่เป็นศีลอย่างหนึ่ง นะไม่ใช่อย่างที่เหลือ เรียกว่าเจตนาศีลเพราะเป็นความตั้งใจรับสมาทาน ส่วนนี้ไม่ใช่เจตนาเป็นวิรติ เพราะว่าตัวนี้เองเกิดขึ้นมาแล้วเป็นเหตุให้งดเว้นได้จริงๆนะ ส่วนนี้เรียกว่าสังวร เพราะเป็นความสำรวมกายสำรวมวาจา นะส่วนนี้นะนี่คือจิตตุบาทดวงนี้ เรียกว่าอาติอวิติกมะเป็นไปในคราวเดียวกันสมัยเดียวกันนะครับ ต่างกันแต่ตัวธรรมะจึง ได้ชื่อ นะเป็นศีลต่างๆกันนะครับ ล้วนแต่ ยกเว้นวิรติเสียนะครับที่เหลือนอกนั้นมีเจตนาเป็นต้น เรียกว่าอวิรติศีลนะครับพูดง่ายๆว่าเอาวิรติมากำหนด นะครับ เพราะวิรติในใครๆก็แน่ใจแล้วว่าเป็นศีลแน่ๆก็เอามากำหนด แต่นี้วิรติศีลนอกนั้นไม่ใช่ เป็นศีลจริงแต่ไม่ใช่วิรติศีลเรียกว่าอวิรติไปอะในที่นั้นเป็นเพียงปฏิเสธ นะครับว่าไม่ใช่วิรติ นะอย่าไปแปลว่าความงดเว้นไม่ได้ ไม่ใช่นะ งดเว้นได้ครับ งดเว้นไม่ได้แล้วเป็นศีลยังไงอ่ะ ต่อไปก็เป็นทุกกะที่สี่ นะครับศีลหมวดสองที่สี่ มีคำวินิจฉัยดังนี้ชื่อว่า ทุกกะที่สี่ก็คือนิสิตศีลอนิสิตศีลเนี่ย นะครับ เมื่อพูดถึงว่าอาศัยอาศัยก็ควรทราบซะก่อนว่า นิสยะที่แปลว่าที่อาศัยคือยังไงมีกี่อย่าง ชื่อว่านิสยะที่อาศัยได้แก่นิสยะสองอย่างคือตัณหานิสยะและทิฏฐินิสยะ ที่อาศัยคือตัณหาที่อาศัยคือทิฏฐิ นะ ในนิสยสองอย่างนั้น ศีลใดอันบุคคลผู้หวังอยู่ซึ่งภพสมบัติ นะภพสมบัติก็คือภพที่ถึงพร้อม ได้แก่สุคติภพทั้งหลายนั่นเองนะครับ ทำให้เป็นไปอย่างนี้ว่าเราจะขอเป็นเทพเจ้าหรือเทวดาตนใดตนหนึ่งด้วยศีลนี้ดังนี้ศีลนี้ชื่อว่าตัณหานิสิตศีลนะครับ ศีลอาศัยตัณหา นะทำไมถึงว่าอาศัยตัณหา นะครับ คำว่าอาศัยตัณหาคือว่าอาศัยตัณหาและก็สมาทานศีลศีลนั้นเรียกว่า นะ ตัณหานิสิตศีลไป นะครับ นะตัวอย่างก็ชัดดีแล้วคนที่อยากไปเกิดเป็นเทวดา นะครับ เป็นเทพเจ้าหมายความว่าเป็นหัวหน้าเทวดา หรือเทวดาธรรมดาทั้งหลายก็ได้ตนใดตนหนึ่ง นะทำไมถึงปรารถนา ก็เพราะเกิดไปรู้ว่าถ้าเกิดเป็นเทวดาแล้วโอ้ยมันมีแต่ของที่เป็นทิพย์ให้ใช้สอย รูปก็เป็นทิพย์เสียงก็เป็นทิพย์นะกลิ่นก็เป็นทิพย์ นะครับ รสอะไรต่างๆก็เป็นทิพย์ อารมณ์ที่กระทบกาย ก็เป็นทิพย์นะแถมอายุยืน นะมีแต่ความสุขสบายทุกอย่าง ที่ไม่อาจจะเอาความสุขสบายของมนุษย์ก็ไปเทียบได้ นะ ต้องการกามคุณที่เป็นทิพย์เหล่านั้นจึงปรารถนาความเป็นเทวดา อย่างนี้มันเป็นเรื่องของตัณหาเห็นอยู่ชัดๆนะมาฟังธรรม พระบอกก็ไปอีกนะครับบอกว่าต้องหามีศีลนะถึงจะไปเกิดเป็นเทวดาได้เอาละดีแล้วต่อไปนี้เราจะรักษาศีลละ นะครับ แล้วก็รักษาไป นะศีลที่บังเกิดแก่เขาว่าเขาเรียกว่าตัณหา นิสิตศีลนะก็ศีลอาศัยตัณหา นะ ส่วนมากก็อย่างนี้นะครับแหมเห็นชัดเลย ถึงแม้ในสมัยปัจจุบันพวกเรากันเองก็เถอะ นะ เห็นไหมจะให้ทาน ทำไมถึงให้ทาน นะอยากได้บุญ ถามต่อไปนิดนึงได้บุญและดียังไงจะไม่ไปอบายจะได้ขึ้นสวรรค์ก็อย่างเงี้ย รักษาศีลก็เหมือนกัน นะครับ รักษาศีลอย่างไรทำไมได้บุญ ได้บุญนั้นมีประโยชน์อะไรเอาบุญนั้นจะช่วยเข้าถึงสวรรค์อยู่อย่างเงี้ยนะครับ เขาเรียกว่าตัณหานิสิตศีลนะ เหมือนอย่างที่ นางวิสาขา คราวหนึ่งไปรักษาอุโบสถ ที่วัด นะครับมีผู้หญิงเยอะแยะไปรักษาอุโบสถกัน นางวิสาขา ท่านมีอุปนิสัยเป็นนักปราชญ์ก็อยากจะรู้ว่า พวกนี้มารักษาศีลด้วยความคิดอะไรยังไง ก็เลยไต่ถามหญิงที่เป็นเด็กสาวรุ่นนะ ว่า เธอ รักษาศีลทำไมเนี่ยมารักษาอุโบสถทำไม นะ สาวรุ่นนั้นก็ตอบว่า นะ ก็จะได้มีสามี นะ คือว่าไปรักษาศีลแล้วประพฤติดีปฏิบัติชอบมันจะเป็นที่ ต้องการของผู้ชายใครๆก็อยากจะได้มีภรรยาที่ดี นะครับซื่อสัตย์สุจริตเป็นต้นนะครับก็เลยมารักษาศีลนะเราจะพูดเป็นภาษาชาวบ้านรักษาศีลหาผัวอย่างนี้ก็ได้นะมันก็จริงๆอย่างนั้น นะครับ ไป ไปถามอีก นะสาวที่มีคู่ครองเป็น หลักเป็นฐานแล้วรักษาศีลทำไม นะก็บอกว่า เพื่อจะได้ นะ เพื่อที่ลูกคนแรกจะได้เป็นผู้ชายจะได้ลูกและลูกนั้นเป็นผู้ชาย นะครับ แสดงว่าเรื่อง นะเห็นแก่เพศกันเนี่ยนะมันมีมาตั้งแต่โบราณแล้วจะมาปฏิวัติอะไรกันในสมัยนี้ <laughs> ตั้งแต่นานแล้วนะก็ต้องเห็นผู้ชายดีกว่าผู้หญิงนะครับก็เลยรักษาศีลเพื่อให้ได้ลูกชาย นะครับ ไปถามหญิงวัยกลางคน นะ คือผ่านการสร้างเนื้อสร้างตัวมาแล้วนะว่า รักษาอุโบสถทำไม ก็ตอบว่าเพื่อที่จะได้เป็นภรรยาคนเดียวของสามี นะนี่กลัวการที่มีเมียน้อยของสามีนั่นเองนะครับ คือถ้าหากว่าเป็นคนมีศีล ประพฤติดีปฏิบัติชอบเรียบร้อยทุกประการอย่างนี้เขาจะได้เกรงใจ นะ ไม่คิดที่จะหาอื่นมาทำให้ช้ำใจ เนี่ยหวังอย่างนี้ถ้าไปถามถึงหญิงแก่ชราไม่ใกล้ฟัง รักษาศีลรักษาอุโบสถทำไม พวกผู้หญิงเหล่านั้นก็ตอบว่าตายไปแล้วจะได้เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ นั่นนึกถึงความตายเพราะแก่มากแล้ว นะครับ นะ ไม่มีเลยนะไอ้ที่จะตอบว่าเพื่อเป็นสัมภาระแก่การ พ้นทุกข์อะไรอย่างนี้ไม่มี นางวิสาขาฟังแล้วนะก็นำความ ข้อนี้ไปกราบทูลพระพุทธเจ้าทรงทราบ นะพระองค์ก็ตรัสอย่างนี้ว่าเป็นธรรมดาว่าสัตว์ทั้งหลายยินดีในอันที่จะเลาะไปตามฝั่งมากกว่าที่จะละฝั่ง <laughs> นะคือขอยึดติดอยู่กับฝั่งอันได้แก่ทุกข์ไอ้ที่จะละฝั่งไปไม่ค่อยจะยินดีนะจึงรักษาศีลกันเพื่อประโยชน์ดังกล่าวมานี้นะครับ ล้วนแต่ตัณหานิสิตศีลทั้งนั้นนะครับ ที่ยกตัวอย่างมานี้นะครับ <coughs> ศีลใดอันบุคคลทำให้เป็นไปด้วยสุทธิทิฏฐิ ไอ้ที่ท่านยกเกี่ยวกับเทวดานะมันชัดแต่เรื่องไม่เกี่ยวกับเทวดาโดยประการอื่นก็ดีเถอะ นะถ้าเป็นความอยากความต้องการ ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้วคิดสมาทานศีลเพื่อจะได้สิ่งที่ต้องการนั้นเป็นตัณหานิสิตศีลทั้งนั้น นะ ทีนี้ศีลใดอันบุคคลทำให้เป็นไปด้วยสุทธิทิฏฐิ นะแปลว่า ความ สำคัญว่าจะเป็นหนทางหมดจดจากสังสารวัฏ ความเห็นว่า <coughs> สังสารวัฏจะหมดจดได้ด้วยการกระทำอย่างนี้และอย่างนี้เขาเรียกว่าสุทธิทิฏฐิ สุทธิในที่นี้นั่นคือความหมดจดจากสังสารวัฏพูดให้ฟังง่ายๆว่า นิพพานนั่นเองนะครับเพราะความหมดจดจากสังสารวัฏจะ เป็นอะไรอื่นไปได้ยังไงก็คือพระนิพพานเท่านั้น ศีลใดอันบุคคลทำให้เป็นไปด้วยสุทธิทิฏฐิคือความเห็นผิดเกี่ยวกับพระนิพพานว่างั้นเถอะ อย่างนี้ว่าความหมดจดจากสังสารวัฏนั่นนะครับจักมีได้ก็ด้วยศีลนี้ นะ <coughs> ท่านยกมานิดนึงยังมีด้วยวัดนี้อะไรต่อไปอีกนะครับเป็นคำพูดที่ปรากฏอยู่ในคัมภีร์ธรรมสังคณีที่ว่าด้วยศีลปัตตปรามาสสังโยชน์นะครับ <coughs> ความหมดจดจากสังสารวัฏจักมีได้ด้วยศีลดังนี้ศีลนี้ชื่อว่าทิฏฐินิสิตศีล นะ <coughs> ปกติท่านจะกล่าวว่าโคศีลโควัด นะ ศีลอย่างโคคือปกติที่โคมันทำ นะครับ <coughs> อะไรนะกินหญ้า นะครับแล้วก็ต้องมานอนในคอก อะไรต่ออะไรอย่างนี้นะครับ ถึงสุนัขวัดวัดอย่างสุนัข สุนัขศีลก็ตามนองนั้นนะครับ แต่แม้ไม่เป็นอย่างนั้นก็เถอะนะศีลห้าศีลแปดนี่ก็เหมือนกันก็เป็นได้เหมือนกัน นะ นั่นก็คือว่าถ้าเราสำคัญว่าสักว่ารักษาศีลห้าอย่างเดียวเท่านั้นก็ถึงพระนิพพานได้ถึงความหมดจดจากสังสารวัฏได้ นะครับ นะแล้วเราก็รักษาศีลไปศีลนั้นเป็น ทิฏฐินิสิตศีลได้ นะเพราะอะไรจึงว่าเป็นทิฏฐินิสิตศีล เพราะเหตุว่าการถึงพระนิพพานไม่ใช่อาศัยแต่ศีลอย่างเดียว นะ สมาธิด้วยปัญญาด้วย นะครับ ไปเข้าใจผิดว่าเฉพาะศีลอย่างเดียวก็ถึงนิพพานได้แล้วก็ยินดีรักษาศีลไป นะศีลนี้ชื่อว่าทิฏฐินิสิตศีล นะครับ <coughs> นะตัวศีลน่ะดีแต่ทิฏฐิน่ะไม่ดี นะครับ <coughs> ศีลนั้นไม่อาจจะช่วยถึงนิพพานได้ นะการที่พระพูดถึงอานิสงส์ของศีล อย่างนี้ว่าสีเลนะโภคสัมปทา นะจะถึงพร้อมด้วยโภคทรัพย์ก็โดยศีล สีเลนะ สุคติงยันติ จะไปสู่สุคติได้ก็ โดยศีล นะ และอะไรนะสีเลนะนิพพุติงยันติ จะถึงนิพพุติได้ก็ด้วยศีล นะครับ ตรงนิพพุตินี่แหละสำคัญ เป็นเหตุให้บางคนบอกว่านี่เห็นไหม พระบอกว่า นะจะถึงนิพพานได้ก็ด้วยศีลเรารักษาศีลก็พอแล้ว นะ ถ้าหากว่าเป็นอย่างนี้ท่านจะต้องมีคำอื่นศัพท์อื่นเข้ามากำกับให้แน่ชัด นั่นก็คือว่า สีเลเนวะนิพพุติงยันติจะต้องมีเอวะศัพท์เข้ามากำกับ นะแปลว่าเท่านั้น หรือว่าอย่างเดียว จะถึงนิพพุติพระนิพพานได้ก็ด้วยศีลเท่านั้นด้วยศีลอย่างเดียวนี่ปรากฏว่าเอวะนั้นมันไม่มี สีเลนะเฉยเฉย <coughs> นะครับ ท่านบอก ให้ทราบแต่เพียงว่า ศีลเนี่ยเป็นมีส่วนสำคัญในอันที่จะให้ถึงพระนิพพานได้เท่านั้น ไม่ได้บอกว่าศีลอย่างเดียวก็ถึงนิพพานได้แต่ประการใดไปเที่ยวตีความเอาเอง ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็มีหวังว่าจะเป็นทิฏฐินิสิตศีล นะครับ โดยประการอื่นอีกเช่นว่า นะ ต้องการจะเกิดเป็นเทวดานะก็จริงแต่ด้วยความสำคัญอย่างอื่น ไม่ได้ถือเอา ความสุขในกามคุณเป็นสำคัญ นะไปถือโดยประการอื่นว่าเทวดานี่อายุยั่นยืนเป็นอมตะไม่ตาย เพราะฉะนั้นควรจะไปเกิดเป็นเทวดา นะครับอันนี้เป็นความเห็นผิดนะไอ้ที่ว่ายั่งยืนเป็นอมตะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างนะมันเป็นของไม่เที่ยง เกิดขึ้นดับไปตามเหตุตามปัจจัย นะถ้าเห็นผิดอย่างนี้แล้วสมาทานศีลเพื่อจะให้เกิดเป็นเทวดา คราวนี้ไม่ใช่ตัณหานิสิตศีลเหมือนเมื่อก่อนแต่แล้ว เป็นทิฏฐินิสิตศีลครับ นะครับ ตัณหานั้นมันเกี่ยวกับว่าต้องการ ความสุข นะในรสชาติของกามคุณ แต่นี่เขาไม่ใช่ก็ต้องการอายุยืนความเป็นอมตะมันอีกอย่างนะครับ ซึ่งไอ้ความเป็น อมตะนะมันไม่มีจริง นะ เพราะฉะนั้นถ้าไปสำคัญว่ามีจริงเป็นจริงอย่างนั้นก็เป็นมิจฉาทิฏฐิ ศีลที่รักษาก็เป็น ทิฏฐินิสิตศีลไปนะครับ ส่วนโลกุตระศีลและโลกิยศีลก็เถอะที่เป็นสัมภาระแห่งโลกุตระศีลนั้นนั่นแหละใด นี้ชื่อว่าอนิสิตศีล นะแปลว่าไม่ใช่นิสิตศีล นะครับอนิสิตศีลแปลว่าอะไรแปลว่าศีลที่ไม่ใช่ นิสิตศีลนั่นเองนิสิต พูดง่ายๆว่าไม่ได้อาศัยตัณหาหรือทิฏฐิอย่างใดอย่างหนึ่งเลยศีลพวกนี้นะครับ ได้แก่โลกุตระศีล นะ โลกุตระศีลนั่นคืออะไรเล่า ก็คือศีลที่เป็นองค์มรรค ในคราวที่บุคคลเจริญมรรคได้ กำลังกระทำพระนิพพานให้เป็นอารมณ์อยู่ นะในมรรคจิตตุบาทนั้นพร้อมเพรียงด้วยองค์มรรคทั้ง8ใน8นั้นมีอยู่3ตัวสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาชีวะนั่นแหละ คือโลกุตระศีล นะครับ ไม่อาศัยตัณหาและทิฏฐิเลย นะ ตัณหาและทิฏฐิไม่อาจจะแตะต้องรูปคลำอะไรได้ทั้งนั้นนะครับ เพราะถ้าหากว่าโลกุตระศีลก็ยัง อาศัยตัณหายังอาศัยทิฏฐิเป็นไปได้อยู่นะ คนเราจะละกิเลสอะไรกันได้ยังไงถึงขั้นโลกุตระและก็ยังเป็นอย่างเป็นเหยื่อของกิเลสซะเองนะครับ ไม่ใช่ โลกิยศีลก็เป็นอนิสิตศีลได้ แต่โลกุตระศีลเป็นอันว่าเป็นเอกันตะแน่นอน แต่โลกุตระศีลเนี่ยนะครับ เมื่อตะกี้นะเป็นนิสิตศีล นะครับส่วนหนึ่งเป็นนิสิตศีลแต่ส่วนนี้ไม่เป็น เพราะเหตุไรเพราะปรากฏว่าเป็นสัมภาระ แก่ โลกุตระศีลคือเป็นองค์ประกอบในเบื้องต้น ที่จะช่วยให้มีโลกุตระศีลต่อไป นะ ก็น่าจะพูดสักทีว่าคืออะไรโลกิยศีลนะครับ ศีลที่ยังเป็นโลกีหมายความมันมีอารมณ์อย่างอื่นที่ไม่ใช่พระนิพพาน นะ ที่บุคคลปรารภในเบื้องต้นรักษากันในเบื้องต้นนะซึ่งต่อไปแล้วจะเป็นเหตุให้ถึงพระนิพพานได้ นะครับ ซึ่งถ้าหากว่าไม่มีทางจะถึงพระนิพพานได้เลย นะ และคืออะไรตอบว่าศีลบริสุทธิ์สี่อย่าง มีปาติโมกขสังวรศีลเป็นต้นนะครับ ปาติโมกขสังวรศีลสำรวมปาติโมกข์ นะ อินทรียสังวรศีลสำรวมอินทรีย์ตาหูจมูกลิ้นกายใจ อาชีวปาริสุทธิศีลนะ ศีลที่เป็น ความบริสุทธิ์แห่งอาชีวะ แล้วก็ ปัจจยสันนิสิตศีล ศีลที่อาศัยการพิจารณาปัจจัยเกิดขึ้นทุกคราวที่ใช้สอยปัจจัยสี่ นะ มีเครื่องนุ่งห่มอาหารหวานข้าวเป็นต้นนะครับ นะ แล้วทราบได้ยังไงว่าศีลเหล่านี้ไม่อาศัยตัณหาและทิฏฐิ ตอบว่า นะเพราะมีคำว่าสังวรกำกับอยู่นะสิ พูดง่ายๆว่าถ้ามีตัณหาและทิฏฐิก็ไปเกลือกกลั้วและปาติโมกขสังวรศีลก็ไม่สำเร็จอาชีวะ อะไรนะอินทรียสังวรศีลเป็นต้นก็ไม่สำเร็จนะครับ คนที่จะรักษาศีลสี่เหล่านี้สำเร็จ มีอย่างเดียวเท่านั้นคือว่า ไม่ปรารถนา ผลประโยชน์อื่นใดๆที่นอกเหนือไปจากความสิ้นทุกข์ นะครับ นะ นอกเหนือไปจากความสิ้นทุกข์ ไม่ต้องการ นะครับ ความเป็นเทวดาเป็นพรหมเป็นอะไรเป็นสัตว์ในสุคติไม่ต้องการ นะ ความเป็นผู้เพียบพร้อมอิ่มเอิบด้วยกามคุณที่ประณีตอะไรก็ไม่ต้องการ ต้องเป็นอย่างนี้ก่อน นะจึงจะรักษาได้ นะครับ นะศีลนั้น <laughs> บริสุทธิ์สี่อย่างนั้นจึงจะรักษาได้เขาเรียกอยู่แล้วว่าศีลบริสุทธิ์สี่อย่างจตุปาริสุทธิศีล นะถ้ามาถามกันว่าบริสุทธิ์คือหมดจดจากอะไร ก็ตอบได้อย่างเดียวเท่านั้นคือจากตัณหาและทิฏฐิ นะครับเพราะฉะนั้นคนที่จะรักษาจตุปาริสุทธิศีลได้ดี ทีแรกก็ต้องเรียนซะก่อนนะ เกี่ยวกับว่า อาศัยตัณหาน่ะเป็นยังไงอาศัยทิฏฐิน่ะเป็นยังไง แล้วที่ไม่อาศัยทั้งตัณหาและทิฏฐิน่ะเป็นจะไหนยังไงนะครับ เป็นเช่นนี้ นะ พอดีหรือว่าประกอบกับเป็นคนที่ไม่ต้องการอะไรที่นอกเหนือจากความสิ้นทุกข์อยู่แล้ว ทีนี้จึงจะรักษาได้ นะครับเพราะฉะนั้นการที่ท่านให้คำตอบว่า โลกิยศีลคือจตุปาริสุทธิศีลนั่นเองนะครับ นะ เป็นอานิสิตศีล นะ หรือว่าจตุปาริสุทธิศีลนั่นเองเป็นอานิสิตศีล ชั้นโลกี นะครับ ศีลจัดว่ามีสองอย่างโดยเกี่ยวกับเป็นนิสิตศีลและอนิสิตศีลตามประการดังกล่าวมานี้ ถ้ามีอะไรสงสัยไม่เข้าใจใครจะไต่ถามบ้าง เพราะฉะนั้นในตอนหลังๆที่เกี่ยวกับศีลน่ะนะท่านจะพูดแต่จตุปาริสุทธิศีลนี่แหละเป็นสำคัญ ทิ้งศีลอื่นไปหมดไม่พูดถึง นะเพราะท่านจะพูดถึงข้อปฏิบัติที่จะให้ถึงพระนิพพาน สำหรับศีลนะ คว้าเอาแต่จตุปาริสุทธิศีลมาพูดเท่านั้นก็พอแล้ว นะครอบงำศีลอื่นไปทั้งหมดได้แล้วนะครับ เพราะคนรู้หลักการ เกี่ยวกับว่า ความบริสุทธิ์แห่งศีลจะมีได้ก็โดยประการอย่างนี้อย่างนี้แล้วนะครับ นะ ก็เข้าถึงหลักการของศีลที่บริสุทธิ์นะว่าอ๋อศีลที่ท่านนับว่าบริสุทธิ์เป็นอย่างนี้ นะครับ ปาติโมกขสังวรศีลชื่อว่าบริสุทธิ์ก็เพราะเหตุนี้ อินทรียสังวรศีลที่ชื่อว่าบริสุทธิ์ก็เพราะเหตุนี้ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ พอดีหมดเวลา นะครับหมดเวลา เนื้อความส่วนที่เหลือก็ไปต่อคราวหน้านะ วันนี้ยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ ในที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงาม ใต้ร่มเงาพระพุทธศาสนาจงมีแก่ท่านทั้งหลายด้วยกันทุกท่านเถิด